สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเที่ยวฟาร์มแกะพระยาสุเรนทร์กันนะครับว้าว บรรยากาศข้างในครับเป็นประมาณนี้ มีแกะหนึ่งตัวสองตัว สามตัวครับต้อนรับ อันนี้ก็ บรรยากาศภายในครับ แถวนี้ก็มีขายของชำร่วยครับ โอ้มืดตื้อเลย ไม่ให้นมแพะ ให้นมปลาด้วย
Now I'm
มีขายของกิน
to the beat of a drum, and I'm counting the steps to the door of your
บรรยากาศประมาณนี้ครับ ไม่ใหญ่ครับ เล็กๆกำลังน่ารักครับ
Only There's a clearing the room.
ตอนนี้จะเป็น มุมเด็กๆครับ ส่วนมากก็จะทำเป็นแบบ เอาใจเด็กๆครับผม ตอนนี้เป็นมุม มีพระพุทธรูปครับผม มีเทพเจ้าต่างๆครับ ให้เราสักการะถ่ายรูป มีมุมหัวใจตรงนี้ แป๊บ นี่เป็นบรรยากาศครับผม มีนกยูงด้วยจ้ะ ก็เป็นกึ่งกึ่งสวนสัตว์เล็กๆครับผม มีสัตว์แค่ไม่กี่ชนิดครับให้เราดูเนี่ยนกยูง ตอนนี้เป็นนกแก้วครับผมมีมาคอ มีนกอะไรเล็กๆ น่า น้องมาต้อนรับแล้ว ไม่จะถือเลยกูไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ยินเลย นี่เป็นไก่แจ้ครับ ถือว่าใช้ได้ครับ วันหยุดพักผ่อนนะครับผม พาครอบครัวมาเที่ยวแต่ก่อนขอเป็น มีจัดเลี้ยง สัมมนาได้ด้วย ตั้งแต่โควิดมาครับผมก็เลยแบบปิดไว้ก่อน สมัยก่อนมีร้านอาหารข้างหลัง จัดเลี้ยงสัมมนา จัดประชุมกันได้ครับ มีห้องประชุมด้วย สวัสดีครับ ครับผมเป็นบรรยากาศประมาณนี้ครับ โอเคครับผม เจอกัน คลิปต่อไป
Like no one else can do.